สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า Honda ครับผม Civic นางฟ้าหรือ Honda City หรือ Honda ทุกรุ่นครับที่เป็นกุญแจแบบนี้ นี่ฮะ อาการมาคือรถสตาร์ทไม่ได้ครับผมบิดกุญแจสตาร์ทไม่ได้เกิดจากชุดคอกุญแจเสียนะครับ ชุดคอกุญแจตัวนี้ นี่ฮะ เข้าศูนย์เปลี่ยนมีเป็นหมื่นครับ นี่ฮะ บิดแล้วสตาร์ทไม่ได้ครับ กุญแจหมุนไม่ไปเลยครับพวงมาลัยล็อก อันนี้ก็คือปัญหาของ Honda Civic หรือ City เกือบทุกคันครับผม ก็ตัวนี้ทำการถอดออกมาแล้วก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดเฟืองข้างในชุดฟันเฟืองข้างในใหม่ทั้งหมดครับ เปลี่ยนแล้วซ่อม ซ่อมเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้ อันนี้อันเก่าบิดจนลูกกุญแจบิดเบี้ยวไปเลยครับ อันนี้ก็ลูกหนึ่งอันนี้ก็แตกนี่ลูกเก่าครับ ลูกค้าบิดจนหักไปแล้ว อันนี้คือลูกที่เราทำให้ใหม่ครับ ผมปั๊มมาขึ้นมาใหม่ ย้ายชุดชิปอีโมทุกอย่างออกมาชุดรีโมทมาใส่ดอกนี้ทั้งหมดครับ อันนี้ก็เสียบเข้าไปแล้วเรียบร้อยนี่ฮะ บิดได้เหมือนเดิมครับ นี่ฮะ ใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ ซ่อมได้ครับตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเราประกอบกันครับ ก็หลังจากการประกอบไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็มีน็อตยึดตัวนี้ครับ แป้นที่ปัดไฟเลี้ยวซ้ายขวาครับ แล้วก็นี่นี่ฮะน็อตสกัด ตัวนี้ก็สกัดเข้าล็อกแน่นแล้วเรียบร้อย เรามา test กัน จะติดไหมนี่ฮะ ลูกกุญแจใหม่อ่ะโอเคอ่าใช้งานได้ปกติครับเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้า Honda Civic นางฟ้าหรือ เอฟ ดี ครับผม อีกหนึ่งรุ่นครับที่สำหรับปัญหาของกุญแจไม่สามารถเปิดได้หรือสตาร์ทรถได้ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ